สวัสดีค่ะทุกคนเก็บผักกูดกันค่ะ ป่านี้เป็นป่าที่ใหญ่มาก และตอนนี้ก็กำลังเติบโตเกือบจะแก่แล้วค่ะ ต้องรีบเก็บนะคะ เก็บไม่หมดนะคะทุกคนนี่อันนี้เก็บแล้วนะ ขอพูดสักหน่อย อันนี้เก็บแล้ว แต่ว่าข้างล่างนั้น กอใหญ่เบ้อเร่อเลยอะน่าลงไปเก็บ แต่คิดว่าพอแล้วค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้ยกอมันใหญ่นะทุกคนนี่ อืม กอมันใหญ่มากเลย แต่ว่ามันเยอะมันเก็บไม่ไหว ข้างในก็มี เดี๋ยวซูมให้ดู เยอะมากเลยป่าผักกูดทั้งนั้นเลย โหสุดยอดเลยอ่ะ ถ่ายให้ดูค่ะทุกคนว่าผักกูดมันเยอะแค่ไหน เยอะมากๆเลย ป่าผักกูดทั้งนั้นเลย ผักกูดล้วนๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้มันอยู่ในรั้ว แต่ข้างนอกนั้นก็ถมเถไป อันนี้มันจะเป็นทางรถไฟเนาะ เออ เข้าไปไม่ได้ เป็นเขตห่วงห้าม เพราะว่ารถไฟวิ่งของรัฐบาลค่ะ แต่ถ่ายให้ดูนะคะทุกคนเนี่ย โห เป็นป่าเลยอะ ป่านี้ป่าใหญ่ รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะ เขาถางลงแม่เพนก็กลัวว่ามันจะวาย มันขึ้นใหม่ ใหญ่กว่าเก่า ดูกอมันสิ ทุกคนเนี่ยดูกอมัน ซูมให้ดู โอ้โห อวบๆอ้วนๆทั้งนั้นเลย กำลังขึ้นเต็มเลยอ่ะ อืม เยอะมาก เยอะมาก มันงามเนาะ งามมากเลย โอ้ย คือมาเก็บผักนี่ไม่อยากจะออกจากป่าผักเลย ออกไม่ได้เลย มันเยอะ เนี่ยค่ะแม่เพนก็จะ เก็บกองเอาไว้เป็นจุดๆอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้ว แต่ก็เก็บไม่เยอะหรอก <laughs> มันเหลือเยอะอยู่ อันนี้ที่เก็บมันเก็บส่วนน้อยมากเลย เนี่ย เยอะมากๆเลย เป็นป่าไปนู่นเลยที่แม่เพนเอ่อรีวิวให้ดูอะค่ะ เนี่ย เหลือเต็มเลยยอดอ่อนๆนะ <laughs> เออ ดีนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย น้อยมากเลย ปีนี้เยอะ ยอมรับว่าเยอะ แล้วก็กอใหญ่กว่าเก่าเนาะ รีวิวแล้ว เอ่อ รีวิวอีกเนาะ รีวิวก่อนเก็บแล้วก็รีวิวหลังเก็บค่ะ ก็ยังดูเยอะเหมือนเดิม มันเหมือนไม่บางไปไหน มันเหมือนกับไม่บางไปไหนนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น นู่นก็เก็บแล้วค่ะ อันนั้นดูแหลมๆหน่อย ดูว่าเออมีรอยเก็บละ เนี่ย หูยต้นมันใหญ่ๆอวบๆนั่นแหละ เสร็จแล้วก็จะตามเก็บค่ะ ไม่เป็นกองเอาไว้เป็นหย่อมๆนะคะ กองอย่างเงี้ย กองไว้หลายที่เลย ทีนี้ก็จะเก็บแล้ว แต่ว่ามีคนนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ คนนอร์เวย์ มันเป็นม้านั่งพักร้อน ก็เลยไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าเอากล้อง มาตั้งใกล้ๆอ่ะ นี่ซูมให้ดู อันนี้หลายกอง เดี๋ยวแม่เพนจะตามเก็บ ตอนเก็บนี้อาจจะไม่เห็นนะคะ อายคนนอร์เวย์เขา เขานั่งอยู่ข้างหลังแม่เพนเนาะ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย สะออน สะออน สะออนผักจริงๆอ่ะ อืม โหเยอะมากเลย สะออนดูก้านมันทุกคนนี่ ดึงมาจากดินเลย เก็บใส่ถุงค่ะ